สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิมภา คณะใน เป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงกนิษฐา คณะใน อยู่มัธยมศึกษาปีที่ 1 ก่อนทำกิจกรรม น้องมีพฤติกรรมไม่ค่อยสนใจ เล่นโทรศัพท์ ไม่สนใจพ่อแม่ ชอบอยู่คนเดียว เรียกก็ยาก หลังจากที่น้องได้ทำกิจกรรม น้องมีพฤติกรรมดีขึ้น สนใจการเรียน ทำข้อสอบได้คะแนนดี เล่นโทรศัพท์ก็น้อยลง เชื่อฟังพ่อแม่มากขึ้น แม่ดีใจที่น้องได้ร่วมกิจกรรม และภูมิใจในตัวน้องที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียน ในการเต้น cover dance To be number one แข่งซูโดกุ เป็นนางรำของโรงเรียน ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน และแม่คิดว่าจะให้น้องเรียนจนจบ ม.3 ที่โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณนี้ค่ะ